นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง นางยั่วยอดรัก ตอนที่ 2 จักริดวางสายจากอดุลเพื่อนของเขา เพื่อนเก่าที่เคยสนิทสนมกันก่อนที่เขาจะต้องไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ ถ้า คำมั่นสัญญาระหว่างเขากับเพื่อนรัก คำที่ว่าเขาจะกลับมาสู่ขอน้องสาวคนดีของอดุล เธอเหมือนนางฟ้าตัวน้อยๆ ใบหน้านวลใสรูปหัวใจกับรอยยิ้มละมุนละไมที่ยังคงตราตรึงใจเขาอย่างไม่เคยลืมเลือน เวลาผ่านไปเพียงไม่นาน เขาก็ได้รับข่าวจากมารดาของเขาเองว่าดวงกมลสาวน้อยผู้สดใสร่าเริงคนนั้นหนีไปกับนายแบบคนหนึ่ง เป็นลูกครึ่งอะไรสักอย่าง ภาพโชราบนรูปที่มารดาของเขาให้นักสืบไปถ่ายเก็บเอาไว้ได้ เป็นภาพที่ยอดรักยอดดวงกมลของเขา กับชายโสด ในรูปนั้นเธอยิ้มแย้มแจ่มใสกอดรัดฟัดเหวี่ยงกับชายคนนั้น เธอสวมบิกินี่ท่าทางล่อแหลมอยู่ในอ้อมกอดของนายแบบลูกครึ่งคนนั้น หัวใจของเขาตกลงอยู่ที่พื้น ดิ่งวูบ เสียของรักไปแล้ว เขาเฝ้าแต่บอกกับตัวเองว่าไม่จริงหรอก มันต้องไม่ใช่เรื่องจริง ดวงกมลสัญญาว่าเธอจะรักเขาเพียงคนเดียว จะมีเขาเพียงคนเดียว จะรอเขาเพียงคนเดียว เขารีบกลับมาด้วยดวงใจอันร้าวราน เขาร้อนรนมาถึงที่รีสอร์ท เธอยังอยู่ที่รีสอร์ทของเธอ เธออยู่กับนายแบบคนนั้น เขาเห็นกับตาตัวเอง นายแบบคนนั้นคุยกับเธอ ส่งสายตาระยิบระยับแพรวๆ และเธอก็ยิ้มโต้ตอบอย่างสดใส มันคงจะจริงอย่างที่มารดาของเขาว่าเอาไว้ ดวงกมล เธอมันผู้หญิงหลายใจ เธอผิดคำพูดกับเขา ผิดสัญญา เขาตัดสินใจเดินจากมา โดยไม่มีคำร่ำลา มีแค่หลักฐานว่าเธอนอกใจเขา เธอนอกกายเขา ท่าทางที่ไอ้ลูกครึ่งนั่น มันสนิทกับเธอเหลือเกิน เธอคงลืมเขาแล้วสินะ นี่แหละนะที่เขาว่า กันว่ารักแท้มันแพ้ใกล้ชิด เธอเองก็คงเป็นเช่นนั้น จักริดกำมือแน่นจนซีด เขายังคงฝังใจอยู่กับดวงกมลไม่มีวันลืม ทั้งรัก ทั้งแค้น แม้ว่าเขาจะไม่อยากจะช่วยจักริดแต่เขาก็อยากจะไปดูนำหน้าผู้หญิงหลอกลวงหลายใจคนนั้น ป่านนี้คงจะถูกทิ้งละสิท่า ถึงได้ทุกข์ระทมอยู่อย่างนี้ ทั้งเธอและพี่ชายของเธอถึงได้ส่งสารมาหาเขาเช่นนี้ได้ พรุ่งนี้แหละดวงกมลพรุ่งนี้ ฉันจะไปดูน้ำหน้าคนใจร้ายอย่างเธอ เขาคำรามในลำคอด้วยความข้างแค้น ที่ผ่านมาเขาพยายามทำใจ พยายามเปิดใจคบหากับคนสังคมเดียวกัน ดังที่มารดาของเขาบอก แต่เมื่อสืบประวัติแล้วทุกคนก็ไม่แตกต่างกัน เขาจึงไม่ถูกใจใครสักคน หลายคนต่อหน้าดูใสซื่อ ลับหลังประวัติยาวเหยียดรับไม่ได้ นับประสาอะไรกับคนหน้าใสใจคด เขาจะตั้งตารอเพื่อให้พบกับเธออีกครั้ง ดวงตาคมดุหมายมาด เขายังไม่มีวันลืมเธอง่ายๆ จนกว่าเขาจะได้เอาคืนเธอ กดเธอให้จมดิน ทำให้เธอเจ็บปวดเหมือนที่เธอเคยทำกับเขาให้จงได้ วันต่อมา ดวงกมลหน้าซีดนิดๆอย่างห้ามไม่ได้ เธอหวาดระแวงอย่างไม่มีเหตุผลมาก่อนเลยในชีวิต งานที่รีสอร์ทค่อนข้างยุ่งมาก เพราะส่วนมากก็ต้องเลิกจ้างไป เพราะลูกค้าที่เข้ามามีจำนวนน้อยลง ส่วนงานออฟฟิศตรวจเอกสารจึงมักจะเป็นหน้าที่ของเธอ แทนที่จะต้องจ้างคน มาทำให้ แทนที่จะต้องจ้างคนมาทำในอัตราค่าจ้างแพงๆ เกือบเที่ยงที่อดุลเดินเข้ามาในออฟฟิศ ซึ่ง เธอเปิด เอาไว้เพียงแค่พัดลม แทนที่จะเปิดแอร์ให้เย็นฉ่ำ เหตุก็เพราะเสียดายค่าไฟจำนวนหลายบาทต่อเดือน จากกำลังมาคงจะไปแวะที่ร้านอาหารก่อนน่ะ อดุลบอกอย่างอารมณ์ดี แต่คนฟังกลับรู้สึกปั่นป่วนมวนท้องไปหมด จิตใจของเธอไม่นิ่ง เธอไม่สงบมากพอ เธอไม่ได้ทำใจเอาไว้ล่วงหน้าว่าจะได้เจอกับเขา แค่เพียงครู่เดียว ทางพนักงานต้อนรับก็เดินมาแจ้งกับ พี่น้องว่า ทางร้านอาหารแจ้งว่าคุณจักริดให้อดุลและเธอไปพบ อดุลรับคำอย่างว่าง่าย ขณะที่เธอได้แต่ทอดถอนใจ ทำไมเขาต้องให้เธอไปพบเขาด้วย เขาจะมาเพื่อพบพี่ชายของเธอเพียงคนเดียวไม่ได้หรือไง ขอบใจมาก อดุลหันไปบอกพนักงานสาวและหันมาหาน้องสาวที่ยังทำหน้า พูดไม่ออกบอกไม่ถูก เขาตบหลังเธอเบาๆ เป็นเชิงให้กำลังใจ ประหนึ่ง ปลายนิ้วอันแข็งแกร่งเชยคางน้องสาวขึ้นมา หน้าซีดจังเลยน้องพี่ เติมสีสันอีกสักหน่อยสิ อย่างน้อยก็ทำให้เขาเห็นว่าน้องของพี่ไม่เป็นไร อย่าไปแสดงให้เขาเห็นว่าเราอ่อนแอ แค่นี้เขาก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้ว เรื่องส่วนตัวก็ส่วนเรื่องของเรื่องส่วนตัวไป เรื่องงานก็ให้มันเป็นเรื่องของงาน อดุลบอกยิ้มยิ้ม แล้วเธอจะไปว่าอะไรได้ ดวงกมลจึงเติมแป้งอีกนิด เติมปากอีกหน่อย เสื้อซึ่งเป็นเครื่องแบบของพนักงาน กางเกงขายาว แบบผ้าเรียบง่าย กับรองเท้าหุ้มส้นดูธรรมดา ซึ่งไม่ใช่ส้นสูงเพื่อให้สะดวกในการทำงาน มันดูธรรมดามาก แต่ใบหน้าผุดผาดหมดจด นั่นดูช่างน่ามองอยู่เสมอ ไม่เคยเสื่อมคลาย จักรกฤษเพ่งมองเพื่อนรักของเขาที่เดินยิ้มเพลเข้ามาหา ตามด้วยเธอ ดวงกมลมองเขาเพียงแวบเดียว เพ่งพิศเขาเพียงแค่ชั่วอึดใจ ก่อนจะยกมือไหว้ เมื่อเห็นเขามาพร้อมกับสาวสวยคนหนึ่ง และผู้ช่วยของเขาอีกคน เขาไม่ได้ยกมือไหว้ เขาไม่ได้ยกมือรับไหว้เธอแต่จักรกฤษก็แนะนำผู้หญิงสวยท่าทางคมคายคนนั้นว่าชื่อสาย และผู้ช่วยของเขาที่ชื่อชัยชาติ ไม่เจอกันนาน นายยังหล่อเหมือนเดิมนะ จักร อดุลเอ่ยชมจากใจจริง แม้ตอนนั้นเสื้อสูทของจักรกฤษจะถูกถอดออกเหลือแต่เสื้อเชิ้ตสีน้ำเงินพับแขนดูทะมัดทะแมง แต่ทุกกิริยาของเขายังคงน่ามองเช่นเดิม อดุลสั่งอาหารและเครื่องดื่มมาเลี้ยงเพื่อน หลังจากที่อดุลและดวงกมลนั่งลงฝั่งตรงกันข้ามกับจักรกฤษและทราย เธอแอบเหลือบมองผู้หญิงที่ชื่อทรายก่อน เธอดูเป็นลูกคุณหนู สวมแหวนทองคำขาวที่นิ้วกลาง นิ้วของเธอเรียว เล็บสีนูสวยน่ามอง หล่อนกอดแขนของจักรกฤษอาจจะเป็นแฟนสาวของเขาก็ได้ แม้ว่าเขาจะไม่ได้แนะนำเช่นนั้น แต่เธอก็ไม่ควรจะสงสัย ฉันพาคุณทรายมาเที่ยวด้วย หวังว่านายคงไม่ว่าอะไร จักรกฤษเอ่ยออกมาแล้วหันไปยิ้มให้สาวสวย เจ้าหล่อนยิ้มรับ ท่าทางเก๋ไก๋ บ้านพักที่เตรียมไว้มี3ห้องนอนเชิญนายพักผ่อนได้เต็มที่อยากกินอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า จักริดยิ้มรับ อยากกินอะไรจ๊ะสาย สายอยากกินค็อกเทลค่ะมีแบบให้ผสมเองไหมคะ สาวสวยบอกเสียงใส มีครับ ดวงพาคุณสายไปที่บาร์สิจ๊ะเอาวิสกี้มาให้พี่ด้วยล่ะ นายด้วยใช่ไหมจักริดเห็นดีด้วยก่อนที่เขาจะมองตรงมาที่ดวงกมลด้วยดวงตาคมกล้าเธอผายมือเชิญหญิงสาวคนสวยไปที่บาร์ด้วยกัน แม้ดวงตาคมเข้มนั้นจะมองดวงกมลไปอย่างเคืองขุ่นแต่คนอย่างอดุล ก็ยังมองออกว่าเพื่อนรักของตนนั้น ยังคงมีใจให้กับน้องสาวของเขาอยู่ลึกๆจบแล้วนะคะ นางยั่วยอดรักตอนที่2นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ก็ ตอนที่2แล้วนะตาฝากนิยายเรื่องนี้เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย <coughs> ขออภัยนะ ตามไม่ค่อยได้พักอะค่ะ มัน ไอแห้งๆเนอะแล้วประกอบกับฝนมันตกแบบอากาศมันเปลี่ยนแปลงเนาะ ตาก็เลยมีอาการนิดหน่อยหวังว่าเพื่อนๆคงจะไม่โกรธนะคะ ก็ฝากนิยายเรื่องนี้ด้วยแล้วกันนะคะ อาจจะติดๆขัดๆหน่อยนะเพราะว่าตาไม่ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่เลยเนาะ ก็ อย่างว่าล่ะค่ะเดือนนี้มันยังไม่ได้100 เหรียญนะคะถ้าไม่ได้100 เหรียญตาก็ไม่ได้เงินเดือน เพราะฉะนั้นตาถึงได้ฝากทุกคนนะคะช่วยจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยอย่าเพิ่งทิ้ง อย่าเพิ่งกดข้ามผู้สนับสนุนนะคะช่วยตาก่อนเนาะ ตารบกวนหน่อยนะคะขอบคุณนะคะ สำหรับการช่วยเหลือหาตอนไหนไม่เจอก็เข้าไปเลือกกดดู นิยายที่คุณชอบนะคะแล้วก็ เลือกฟังได้เลยเนาะกดเพลงโดยที่ไม่ต้องหานะคะ เนาะขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้านะคะรักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ